ค่ะน้องมิกคะวันนี้การที่ น้องนุ่นมาร่วมงานกับเรา มีความรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมแล้วได้พอได้สัมผัสตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตัวจริงน่ารักตัวเล็กๆเองตัวน้อยๆนึงครับพี่น้องนึกว่าจะตัวใหญ่แต่ว่าตัวเล็กๆแต่วันนี้ก็ดูแบบว่า ยังเศร้าๆอยู่แต่เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผม
ค่ะ กับข่าวดราม่าเกี่ยวกับตัวน้องนุ่นเองอะค่ะเมื่อน้องนุ่นมาร่วมงานกับเราแล้วเนี่ยกลัวจะมีดราม่าตามมาไหม
อ๋อดราม่าเหรอครับ
ค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนาะก็น่าจะไม่เกี่ยวกับเราเรามองการทำงานเป็นหลักนะครับผมครับ
อยากฝากอะไรถึง FC ของน้องนุ่นบ้างคะ
อยากฝาก FC ของคุณนุ่นใช่ไหมฮะก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคนเราก็อาจจะมี เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนการทำงานเป็นเรื่องปกติเนาะมันมีทุกที่อยู่แล้วครับผมการปรับเปลี่ยนการอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณให้กำลังใจเขาด้วยแล้วก็คนที่แบบคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะเห็นใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
การแสดงวันนี้จัดเต็มขนาดไหนคะ
จัดเต็มขนาดไหนวิซ้อมสุดฤทธิ์อยู่นะซ้อมแบบแน่นอยู่นะซ้อมแบบ เซอร์ไพรส์มากต้องรอดูครับ
ค่ะ
คุณนุ่นเนตรชนกนะครับผมแล้วก็แต้มสีแล้วก็จุยแฝดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากอีสานนครศรีพระเอกหนุ่มสองหนุ่ม
ว้าพี่แต่ฟูรอ
มีแต่ผู้
มาจับฉันทำไมเนี่ย ฉันเล่นน้ำของฉันอยู่ดีๆ
เราคิดว่า พูดเลยพูดเลยเสียงส่งมายัง
ทำไมเนี่ย ไอ้ จับทำไม จับทำไม
ก็จะจับไปขายไง
จับทำไม เป็นบ้าไป
ก็จะจับไป
เห็นเราสวยเนี่ยก็มาจับเราน่ะ แล้วเล่นน้ำของเราอยู่ บ้า
ไม่จะจับไปขาย
ออกไป ไอ้หน้าหมา
อย่างก่อนนะ กินแล้วนี่อย่างมาหายแท้ นี่จะจับให้จับไหม
เราไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบให้จับ
ขอจับนิดเดียว
ไม่
ใจร้ายจังอะ
ฉันเล่นน้ำของฉัน ฉันจะเล่นน้ำของฉันแบบนี้
สรุปจะให้จับหรือไม่จับ
ไม่
จับหรือไม่จับ
ฉันไม่ให้จับ
เพราะอะไร
เพราะฉันสวย
อะไรนะ พระสุทน
ไม่
จะให้จับหรือไม่ให้จับ
ไม่ให้จับไปส่งพระสุทนไหนฉันมาตั้งไกลเลยแด
จากไหน
ฉันมาจากอยุธยา
ไม่ให้จับใช่ไหม
ไม่ให้จับ
ไปละ ก็จับมาอยู่นี่ไง ค่ายเพลงโตเกียวนี่ไง
จับไปอยู่นี่ สวัสดีไหม เอามาก็มาเด้อมาก็ให้มาอยู่แล้วก็ไป
แล้วก็เข้า
แล้วมันจะจบตรงนี้เดิน
แม่จะเข้าเพลงแม่จะเข้าพูดมีสองอย่าง ทีมนักร้องมาคือลิงจริงแต่ว่ามือนี่นะไป แดนเซอร์แต่งตัวหมดออกฉากแรกหมด ถ้าใครแบบว่าเพลงแรกพอออกมาได้ก็ออกมาได้เพราะว่าถ้ามันยืนก่อน แล้วค่อยค่อยไปทีละคนไอ้ใครที่มันเข้าฉากแรกอะไร หมายถึงคนที่ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะก็เปลี่ยนแล้ว อุ้ย วายุ น้องวายุน้องแหลม
นางรำ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนครับผมนี่คือโตเกียวมิวสิก live streaming ครั้งที่
12 ค่ะ
<laughs> คือคิดโดนแต่โลก นะครับผมนี่คือการแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งว่าเราจะมีการแสดงนะครับคืนนี้ผมท่องพี่น้องนะครับผมบอกเลยว่าคุณภาพในมือนี้บอกแต่ไหนบาสิบาบคุมมือนี้โตเกียวมิวสิกแสดงกับคุ้มพอแห้งศิลปินรับเชิญอีกเกิดแรกของคุ้มสุดที่สุดเด่นจากอีสานนครศรีพระเอกสองหนุ่มนะครับผมแต้มสีพร้อมจุ้ยนะครับผมแฝดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใจประสงค์สร้างบุญมายังมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั้นขายปลาทู แก้มตูลูสาวเมืองแม่กลอง อายเป้าอีสานมาเจอน้องนางก็อยากข้ามคอจากเนื้อแผ่นดินเมื่อยังบ้านสาวเมืองแม่ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเดียวแบบลำไห้อยากพูดเดียวแบบลำไห้เราอีสานไทยคนกันใจเราเจอมานานมาตลาดเดินทางมาเดินในเราก็เดินยังมองน้องสองมาดอกมาตาหน้ายัง ยังเป็นกันทางกระดังเดียวเราใจน้องบางน้องเป็นมาพวงสวยนะบอกลงกันกระดอละเดียว โอ้ยหัวใจไอ้เป็นผู้คือจะหน้าไม่เมื่อได้ยินใจใจเขาหาย
มาเด้อพี่น้องเด้อฮัทผิดเด้อ
บอนบอนลบอนรับน้องดำถึงของเพิ่นบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดสลามณียามลูกเสียกันขอลูกตักเป็น นักมวยพัดมาทับโต ยังไปบัวสาวก็สวยไปตามมาได้ไม่สอนแต่ไอ้นางเป็นเสนาสักเดียวแต่มองไม่รักก็ในใจไม่มันบางทีมาได้เกินมาใหม่ถูกข้างหัวใจในน้ำนองสาวไปขอคนโอ้โห
หอมแก้มสยองแม่สองสิบ่ได้อยู่บ่สาวในนอรับปากว่าได้สิบ่งานบ่ต้องย่านเรื่องเงินและสาวบ่ต้องย่านเรื่องเงินและสาวขอสะสมไม่ซองกันไปต่อ เจ้าสาวแก้มเบิ่นเบิ่นชุดแม่เป็นเจ้าสาวแก้มเบิ่นเบิ่นบังเอิญให้บ่สตาต้องภาษาเจ้าอยู่บ้านเห็นแต่ได้อยู่บ้านเห็นแต่ได้แก้มเจ้าแม่นวลของแก้ม ใจสาวมันที่บ่ได้ บ่แม่นละบ่เดาเดลาเที่ยวบ่แม่นละบ่เดาเดลาเบิ่งออกอยู่ละบ่แก้มเจ้ามื้อนี้แก้มน้องเอิ้นแก้มน้องเอิ้นแก้มดีแก้มแก้มพี่แก้มมันยังปากคำแก้มแก้มพี่แก้มมันยังปากคำมาต้องหาบ่เศร้าอย่างนั้นอายสู้บ่เศร้าคุณแก้มเจ้าอายสู้บ่ถอยใจว่าละใส่สองบ่ใจว่าละใส่สองบ่แก้แต่แนมแล้วมาละยายยังบ่ได้บ่ยอมใจ บอกกันนอกมาอีกอย่างอยู่สาวเฮ็ดให้พี่
น้องใส สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่น้องหนาโลกละครกำลังว่าคนนั้นไม่มา มาสุขคนครับพี่น้องแต่วันนี้เนื่องด้วยการแสดงมันเยอะบางคนเปิดเผยเพราะบางคนเป็นตัวละครลับอยู่ในละครเรื่องนี้ค่ำคืนนี้เสนอตอนที่มีชื่อว่าพระนางคอยครับพี่น้องพระนางคอยคืออย่างมากกับความอารมณ์อาคมอาฆาตครับพี่น้องมีสามอารมณ์พี่น้องมันนี่สามรูปแบบอารมณ์อาคมอาฆาตอันนี้อาถรรพ์สิอันนี้อาอย่างนี้ อาคอย อะไรอย่างกันนะแน่นอนครับพี่น้องประพันธ์บทโดยคู่บิกกี้แครีการันตีความมวลความมั่นคงรถคงเอ้ยสนุกสนานแน่นอนพี่น้อง